ครับ ก็มาดูเครื่องรับคมโซ่นะครับว่าในภายในกล่องบรรจุเนี่ยหนึ่งกล่องมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ใบมาให้ หนึ่งใบตัวฐานรองแล้วก็ เครื่องรับคมนะครับ คู่มือการใช้งาน นี่แค่นี้นะครับบรรจุหนึ่งกล่อง สำหรับรับคมโซ่ไม่มืออาชีพก็รับคมโซ่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่อง รับคมโซ่นี้สามารถปรับองศาได้อย่างแม่นยำ ไม่ต้องมืออาชีพก็รับคมโซ่ได้แผ่นแผ่นตัดแผ่นเจียเนี่ยสำหรับรับคมโซ่แผ่นหนึ่งก็ใช้ได้นานนะครับใช้ได้ดีได้นานกว่าตะไบและแม่นยำกว่ากันนะครับ นี่นะครับเราก็จะมารับคมโซ่ให้ดูนะครับวิธีการใช้ก็เอาโซ่ใส่ไปในร่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจานองศาหมุนองศาทีละฝั่งนะครับรับเสร็จฝั่งทีละฝั่งเสร็จหนึ่งฝั่งแล้วกลับอีกฝั่งนึงครับวิธีการก็รับองศาก็หมุน องศาเข้ามา ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกโซ่นะครับ องศาก็ตั้งแบบนี้นะครับก็หมุน ตัวนี้ให้ได้องศา ตรงกับ โซ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นจานล็อกองศา ล็อกองศาของฟันโซ่ตัวนี้ จะเป็นตัวที่ไว้สำหรับปรับการกินลึก กินมากกินน้อยนะครับพอได้ระดับ นี่นะครับมันก็จะล็อกพอได้ระดับแล้วเราก็ ล็อกตัวนี้ไว้แบบนี้ส่วนตัวด้านบนนี้มีตัวหนึ่งตัวด้านบนก็จะเป็นตัว ไว้สำหรับปรับความตื้นความลึก ตัวนี้นะครับตื้นลึกของการกินของใบนี้นะครับ มันก็จะค้ำตรงนี้พอดี กินตื้นกินลึก อ่าถ้าเราอยากให้กินแค่ผิวๆนิดเดียวแล้วก็หมุนเข้านะครับถ้าเราอยากกินลึกก็คลายออก ตัวนี้นะครับคลายออก และก็ดูโซ่ของเราว่า อยู่ระดับไหนตั้งพอได้ระดับปุ๊บเราก็ล็อกตัวล่างนี้นะครับขันล็อก มันก็อยู่ระดับเดียวตลอดอ่าต่อไปวิธีการใช้งานก็ ปุ่มกดสวิตช์อยู่ด้านบนนี้นะครับสวิตช์การใช้งานปุ่ม โอ คือปุ่มดับ ปุ่มขีดเดียวปุ่มลบนี่คือใช้งานนะครับมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องทำงานเสียงเงียบนะครับค่อนข้างที่จะเงียบ แล้วก็เจียร์แบบนี้ พอเสร็จแล้วก็เลื่อน ฟันมันจะสลับกันสองด้านนะครับให้ค้ำฝั่งที่ เราตั้งไว้นี่นะครับแล้วก็ลงไปนี่ นี่เสร็จ ง่ายมากเลยนะครับ คนที่ เพิ่งรับคมโซ่ครั้งแรกก็สามารถทำงานได้นะครับนี่รับไปเรื่อยจนเสร็จ นี่ครับ โซ่ก็จะออกมาคมแบบนี้พอเสร็จ แต่ละฟันก็ สลับ นี่นะครับ นี่นะครับ โซ่ก็คมแบบนี้ ปิดก็กดสวิตช์ จบเลยนะครับ ง่ายมาก ครับพอได้องศาแล้ว เราก็จะ นี่นะครับ test test ก่อนเปิดนะครับปิดก่อน test นะครับ test ว่าองศามันได้พอดีเป๊ะหรือเปล่านี่ครับพอได้องศาเป๊ะแล้ว เราล็อกทำการล็อกองศาให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ องศาแต่ละเส้นองศาไม่เหมือนกันนะครับ โซ่แต่ละชนิด ต้องตั้งดูแต่ละเส้นนะครับอพอพอได้องศาแล้วก็ทำงานต่อได้เลยนะครับ เราก็ทำงานจากต่อจากจุดที่เรา mark ไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ นี่นะครับทำไปเรื่อยจนเสร็จตรงที่จุด mark นะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ